ขั้นตอนที่เก้านะครับกลึงองศานะครับสององศาหรือกลึงเรียวนะครับเอาชิ้นงานนะครับจับบนหัวจับ ชิ้นงานนะครับโผล่ยาวออกมาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของชิ้นงานล็อกให้แน่น คลายล็อกของป้อมมีดออกนะครับ ตั้งปลายมีดป้อมมีดให้ตรง ล็อกไว้ สำหรับการกลึงองศานะครับเราจะใช้สไลด์ของแท่นเลื่อนด้านบนนะครับเพราะองศาอยู่ด้านบนนี้นะครับก่อนอื่นให้เราถอยสไลด์แท่นเลื่อนนะครับถอยหลังมาให้มันเลยจากฐานโดยประมาณนะครับหนึ่งนิ้ว จากนั้นนะครับเซตศูนย์ปลายมีดกลึงนะครับโดยเอาปลายมีดมาแตะแล้วขีดด้านข้างของชิ้นงาน เซตสเกลเป็นศูนย์ ป้อนความลึกของมีดนะครับ เปิดเครื่อง แล้วหมุนแท่นเลื่อนบนนะครับหมุนมือหมุนแท่นเลื่อนบน เพื่อกลึงชิ้นงาน เปิดน้ำหล่อเย็นนะครับ หมุนกลึงไปเรื่อยๆ จนกว่าปลายมีดนะครับจะไม่กินชิ้นงานนะครับ หยุดเครื่องนะครับเพื่อวัดขนาด เราต้องการขนาดปลายเรียวเล็กสุดนะครับของด้านหน้านี้ ให้มันได้ สิบจุดห้า นะครับ ถ้าวัดขนาดแล้วนะครับยังไม่ได้ สิบจุดห้า ก็ให้ทำการกลึงนะครับโดยอัดสเกลเพิ่มมาอีกนะครับแล้วกลึงวัดจนกว่าจะได้ สิบจุดห้า ถอยมีดกลึงกลับนะครับ ให้ถึงร่องที่เราตกไว้ เสร็จแล้วหมุนสเกลเพิ่มนะครับเพื่อกลึงให้มันได้ขนาด สิบจุดห้า กลึงไปให้สุดนะครับแล้วก็หยุดเครื่องวัดขนาดอีกรอบหนึ่ง กลึงสุดแล้วนะหยุดเครื่อง ปิดน้ำหล่อเย็นแล้ววัดขนาด เมื่อได้ขนาด สิบจุดห้า แล้วนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับในขั้นตอนการกลึงองศา